สวัสดีค่ะ พบกับสาวอีกแล้วนะคะที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะกับช่องสาว Ford Promotion นะคะ วันนี้นะคะสาวจะมารีวิวรถตัว Everest นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0 BiTurbo นะคะ เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ตัวนี้ 213 แรงม้านะคะ แต่งชุดแต่งจัดเต็มนะคะ เป็นแต่ง F150 Spider นะคะ Wide Body เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรที่มันหล่อสุดๆ ขนาดนั้นนะคะ เริ่มจากข้างหน้านะคะ ด้านหน้านะคะเป็นกระจังหน้า F150 Spider ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น กระจังหน้าสีดำด้านนะคะ ตัวนี้แล้วก็ตัวหนังสืออักษร Ford เนี่ยค่ะก็เป็นสีดำด้านด้วยนะคะ ตัวนี้แต่งจัดเต็มมากนะคะ เนี่ยค่ะจัดสไตล์ดุๆนิดนึงนะคะ เจ้าของเป็นฝรั่ง จะเป็นเน้นแบบว่าสไตล์ตัวเมืองนอกนะคะ F150 ตัวเมืองนอกเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะถ้าเป็น F150 Spider นะคะ มันจะมีไฟตัว C ตัวนี้ด้วยนะคะ เพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็สาวก็จะมีตัวไฟตัดหมอกข้างหน้าให้นะคะ เป็นรูปตัว C ตัวนี้คือเพิ่มเติมให้นะคะสำหรับลูกค้านะคะ นะคะ เนี่ยมาดูใกล้ๆกันค่ะว่า wide body มันจะหล่อขนาดไหนนะคะ คือเส้นสายมันจะดูสวย ดูมีลวดลายเส้นสายก็จะดูสวยกว่านะคะ ของทั่วไปตัวนี้คือแบบแต่งแบบสไตล์เมืองนอกนะคะ ตัวนี้สังเกตได้แก้มก็จะยื่นออกมานะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะดูเป็นโป่งๆนิดนึงดูใหญ่คล้ายๆ กับตัวเมืองนอกเลยนะคะ แล้วก็ ไฟหน้าเองนะคะ สาวอัปเกรดให้เป็นไฟหน้ามัดแตงนะคะ3ขีดตัวนี้ แล้วก็ไฟ daylight แบบวิ่งนะคะนี่อัปเกรดให้ลูกค้านะคะ แล้วก็เป็นไฟ วงแหวนเหลี่ยมตัวนี้นะคะ เพิ่มเติมให้กับลูกค้าเพื่อให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ดูหล่อดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้เนาะแล้วก็ครอบไฟหน้าที่เพิ่มให้ก็คือจะเป็นครอบไฟหน้าเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ส่วนตัว ฝากระโปรงตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนนะคะ เป็นตัวคำว่า Everest นะคะ เป็นสีอะคริลิกสีดำนะคะ เพื่อให้รับกับตัวกระจังหน้านะคะ ก็ดูเท่ดูหล่อมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ นะคะด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวคิ้วล้อนะคะ ซึ่งมากับชุดแต่ง wide body เนี่ยค่ะ นี่ ก็คิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นแบบโป่งนิดนึง นะคะ นะคะก็ประมาณ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ขึ้นมากับชุดแต่ง F150 Spider นะคะ หล่อสุดๆนะคะ ที่หล่อสุดๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นแม็กนะคะ ซึ่งจะเป็นแม็กค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะคะ เป็นแม็กสไตล์ออฟโรดนะคะ ตัวนี้แม็กขอบ 20 เช่นเดิมนะคะ แต่ว่ายางเป็นยางแฮมนะคะ แล้วก็ยางซีรีส์ยางก็คือ305 นะคะเนี่ยค่ะ305 255 R20 นะคะ เช่นเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นยาง LT นะคะ ตัวนี้มันก็เลยดูใหญ่นิดนึงนะคะ แต่ว่า ถามว่าติดซุ้มไหมก็ไม่ติดนะคะ เหลือนิดนึงนะคะ เลี้ยวก็วงเลี้ยวก็ได้อยู่นะคะ ดอกยางก็จะดูหนาหน่อย หนากว่าปกติธรรมดาทั่วไปนะคะ ก็จะดูโหดๆนิดนึงนะคะ ตรงนี้แม็กค่อนข้างจะหายากเลยตัวนี้นะคะ แล้วก็ส่วนตัว wide body เองเนี่ยก็ต้องใช้เวลาทำนิดนึง ตัวนี้คือใช้เวลาทำนานหน่อยนะคะ แต่ว่าลูกค้าอยากได้ตรงนี้สาวก็จัดให้นะคะ ตรงนี้คือฝรั่งมาเองเลยนะคะสำหรับตัว wide body ตัวนี้นะคะ แต่งจัดเต็มมากนะคะ ใช้เวลาแต่งประมาณ 2 อาทิตย์เลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้นะ นะคะส่วนด้านข้างตรงนี้ค่ะ พอดีรถยังไม่ได้ล้างก็เลยเอามารีวิวให้ลูกค้าดูก่อน อาจจะยังไม่ค่อยเงาวิบวับเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้มันเป็นสีขาวมุกนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่ารถยังไม่ได้ล้างก็เลยเอามารีวิวให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ อาจจะไม่ค่อยวิบวับสักเท่าไหร่นะคะ ตรงแก้มข้างตัวนี้ก็จะมีเป็นครีบคล้ายๆตัวแรปเตอร์นะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแก้มออกมานะคะ ก็จะทำเนี่ยค่ะจะโป่งตรงนี้นะคะ ตรงแก้มข้างนะคะ แล้วก็ตรงตัว รถด้านข้างตรงนี้นะคะ ที่ทำ wide body นะคะเนี่ยค่ะ เพิ่มเติมขึ้นมาตัวนี้ เพื่อให้ดูรถมีลวดลายเส้นสายดูหล่อดูเท่มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ ส่วนตัวครอบต่างๆ ทุกอย่างนะคะ ก็จะเป็นสี ดำเงาตัดดำด้านนะคะ อย่างตัวมือจับก็คือเป็นงานพ่นนะคะ เป็นสีดำเงา แล้วก็รองเบ้ามือจับตัวนี้ลูกค้าใช้เป็นสีดำด้านนะคะ ตรงนี้ ส่วนบันไดกับราวหลังคาก็เป็นงานพ่นนะคะพ่นเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ ฟิล์มสาวติดฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ก็คือจะเป็นบานหน้า 60 รอบคัน 80 นะคะ ก็จะเอาแบบดำๆสายโหดนะคะ ดูนิดนึง เดี๋ยวเราลองมาดูภายในกันบ้างนะคะเนี่ยค่ะ ภายในตัวนี้เป็นเบาะสีคอนยักนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ก็คือถ้าเป็นเบาะสีคอนยักก็เพิ่ม10,000นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นขาวมุกตัวนี้ก็คือเพิ่มอีก10,000นะคะ เป็นเพิ่ม 20,000 บาทนะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ตัวนี้แล้วก็ระบบความปลอดภัยค่อนข้างจะมาครบจัดเต็มนะคะ ตัวนี้เป็น 4 wheel ก็คือของตัว Ford Everest เนี่ยค่ะก็จะพิเศษกว่ายี่ห้ออื่นๆ ก็คือตัว 4 wheel ตัวนี้คือ เป็น All Terrain นะคะ ก็คือมันจะ ไม่ได้มีโหมดปรับนะคะ มันปรับให้อัตโนมัติ แต่ว่าเราจะมีโหมด TMS ตัวนี้ก็คือสามารถปรับได้ว่าลูกค้าจะเลือกโหมดหินดีไซน์เนี่ยค่ะลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้10 สปีดเช่นเดิมนะคะ แล้วก็มีล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะ เผื่อลูกค้าไปติดหล่มตรงไหนนะคะ ก็ตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะ แล้วก็มีระบบออกตัวทางลาดชันนะคะ ระบบช่วยถอยจอดที่มีให้นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นถอยจอดคู่ขนานนะคะ แล้วก็ซันรูฟนะคะ ตัวนี้มีให้นะคะ ภายในก็หรูหราเหมือนเดิมนะคะ ออปชันแน่นเหมือนเดิมนะคะ และอีกอย่างหนึ่งตัวนี้เรามีตัว Wireless Charger ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ จัดเต็มเลยนะคะ ให้ดูหน้าตา Wireless Charger ลูกค้าแค่ใช้มือถือ วางเข้าไปปุ๊บ ก็สามารถชาร์จได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น Accessory ที่ทาง Ford จัดมาให้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ พร้อมกล้องบันทึกนะคะ หน้าหลัง นะคะ ตัวนี้พิเศษสุดๆ จัดเต็มมากๆนะคะ ตัวนี้ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบตัวรถด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้สาว wrap สติกเกอร์หลังคาให้เป็นสีดำด้านนะคะ เช่นเดิม แล้วก็ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยไฟท้าย GLC นะคะ เหมือนเดิม ตัวนี้ก็คือแต่งให้ลูกค้าเพิ่มความหล่อเหลาให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็คือลูกค้า request มาสาวก็จัดให้นะคะเนี่ยค่ะ wide body อีกอย่างหนึ่งตรงนี้ก็คือตรงแก้มตรงด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็คือมันก็จะมีเส้นสายซึ่งจะมันนูนออกมานะคะ ก็จะดูทำให้รถดูมีมิติดูหล่อดูเท่มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ ตัวกันชนท้ายตัวนี้สาวเป็นงานพ่นนะคะพ่นเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็มีไฟทับทิมเป็นรูปตัว C ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้โชว์ท่อนิดนึง โชว์ความหล่อนิดนึงนะคะ เป็นท่อ SKS ตัวนี้สาวเปลี่ยนให้ทั้งเส้นเลย นะคะ หล่อเหลาเลยตัวนี้ เปลี่ยนยกเส้น เส้นเดิมเราก็คืนให้กับลูกค้านะคะ ไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะปลายท่อนะคะ ตัวนี้คือเป็นท่อจริงๆนะคะ เปลี่ยนให้ยกเส้นนะคะ โชว์ความหล่อโชว์ท่อนิดนึงนะคะ เปลี่ยนเป็นท่อ SKS ก็ เวลาสตาร์ทรถเสียงเครื่องยนต์ก็ช่วยได้นะคะ ตัวนี้ก็คือเสียงก็จะเบานุ่มนวลขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ นะคะ แล้วส่วนคาดฝาท้ายก็จะเป็นคำว่า Everest เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านภายในกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็น ฝาท้าย hands-free นะคะ เปิดได้4แบบนะคะ เปิดจากตรงนี้หรือเปิดจากข้างหน้าหรือเป็นเปิดจากกุญแจก็ได้หรือว่าเตะเปิดก็ได้นะคะ ตัวนี้ต้องมีกุญแจอยู่กับตัวพอดีสาวไม่ได้มีกุญแจด้วย ตัวนี้ เนี่ยค่ะท่อเก่าที่สาวคืนให้ลูกค้าเนี่ยค่ะ ภายในชาดู บรรทุกของได้จริงๆหนัก และยาวใหญ่ขนาดนี้บรรทุกของได้ถึง 900 กิโลจริงๆ ตัวนี้คือของเก่าที่เราถอดทุกชิ้นคืนให้กับลูกค้านะคะ เผื่อลูกค้าเบื่อแล้วก็สามารถเอาตัวเก่าเนี้ยไปใช้งานได้นะคะ ไม่ว่ากันชนหน้าที่เราทำเป็น wide body ก็ถอดกันชนหน้าคืนให้กับลูกค้านะคะ ท่อทั้งเส้นเลยยกเส้นคืนให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ไฟต่างๆ เราคืนให้ลูกค้าหมดนะคะ ตัวนี้เนาะลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย และตัวนี้เรา จัดเต็มให้อยู่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองหารถครอบครัวหรือรถบรรทุกอย่างนี้ ก็สามารถ เนี่ยซื้อเอเวอเรสต์ได้เลยใช้เอเวอเรสต์ได้ก็คือใช้ได้ทั้งรถครอบครัวนะคะ ทั้งรถอเนกประสงค์ แล้วก็บรรทุกหนักได้นะคะ ได้เหมือนเดิม ตัวนี้ก็คือบอกได้เลยว่าคันเดียวก็คือเอาอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ด้านข้างกันบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ถ้าเป็น wide body เนี่ยค่ะต้องบอกนิดนึงนะคะ เวลา ตรง ฝาถังน้ำมันตรงนี้นะคะ คือมันตรงนี้มันจะตีโป่งออกมาตรงนี้ค่ะ เส้นสายตรงนี้ก็คือฝาถังน้ำมันก็จะบุ๋มลงไปนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นฝาถังเดิมนะคะ ตัวนี้ นะคะ แต่ว่าเราได้ลวดลายเส้นสายตรงด้านข้างนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงแก้มข้างตรงคิ้วล้อตรงนี้ค่ะ เพิ่มขึ้นมา ก็จะดูทำให้รถดูใหญ่ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ คล้ายๆตัว F150 ตัวเมืองนอกนะคะ ตัวนี้เนาะฝรั่งมาเองก็จัดเต็มนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจ รถรุ่นนี้นะคะมองหารถครอบครัวอยู่นะคะ ก็ทักหาสาวได้นะคะ ชอบสไตล์แบบไหนเลือกชุดแต่งให้ตรงกับที่ท่านต้องการนะคะ แล้วก็โทรหาสาวได้เลยค่ะที่เบอร์ 0859017092 หรือ add ไลน์ ID ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็สาวจัดเต็มให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ ขอให้ลูกค้าได้แจ้งมาค่ะว่าชอบสไตล์ไหนนะคะ สาวก็จัดให้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะค่ะก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย